สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ครับมาพบกับอู๋นำไชยอีกเช่นเคยเด้อครับผม มื้อนี้ตามแนวทางตัวเลขของส.สนามบินน้ำคลิปแรกครับ เป็น เลขวิ่งบนครับผม มื้อวานลงวิ่งล่างส.สนามบินน้ำไปแล้วเข้า5งวดนี้หรือว่ามื้อนี้ ก็ตามวิ่งบนเข้า5คือกันสลับบนครับ5นี่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยครับส.สนามบินน้ำถือว่าสุดยอดครับผมเดินดี คลิปนี้ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อู๋นำไชยก็ต้องขอบคุณแม่ FC ใจดีแล้วก็ส.สนามบินน้ำเด้อครับผมที่นำข้อมูลแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันให้ FC ทางช่องทุกท่านครับ ก็ขอให้สุขๆมันๆนำกันเด้อครับผม ในงวดวันที่ 2 มกราคม 2569 นี่ครับ นี่แหละครับมื้อนี้ก็วันที่ 31 แล้วมื้ออื่นก็ปีใหม่ครับผมขึ้นวันปีใหม่ ให้ FC ทางช่อง สุขๆมันๆร่ำรวยเงินทองนำกันไปเรื่อยๆเด้อครับผม นี่แหละครับ มักกะจัดขัดกะผ่าน บ่ผิดพลาดหม้องใดก็ขอโทษขออภัย FC ทางช่องเด้อครับผมเดี๋ยวสิปรับปรุงแก้ไขให้ เข้ามาติชมติเตือน เป็นกำลังแรงใจได้ครับ นี่แหละครับตามกันต่อครับ แนวทางตัวเลขกะมีเข้ามีหลุดแหละครับผมเป็นธรรมชาติครับ อยู่ที่ดวงของ FC ทางช่อง มักกะจัดขัดกะผ่านนี่แหละครับ ผมกะมาถ่ายอยู่ข้างเฮียนเหมือนเดิมเหมือนเก่าเด้อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เบิ่ง พืชผักสวนครัวหลังบ้านข้างบ้านแม่ใหญ่นี่แหละครับ เพิ่นปลูกไว้ครับผม หมักหอมบัวแล้วก็ ผักอีเลิศผักแพรวผักแพรวนี่แซ่บเด้อครับท่านผู้ชม กินกับลาบ กับก้อยแซ่บขนาดครับช่วงปีใหม่ นี่เนาะครับท่านผู้ชม เป็นไงแน่นอนครับผม ทางบ้าน FC ทางช่องครับ มีพายุเข้าบ่ครับช่วงปีใหม่เนี่ยครับผม <laughs> คงจะบ่มีเนาะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ฟ้ามันแจ้งหมดเลยครับ บ่มีฮอดก้อนเมฆเลยครับท่านผู้ชมพู้นนะครับ เอาเกินหัวม่วนอยู่ข้างเฮียนนี่แหละครับแล้วก็เบิ่งตัวเลขอยู่ในเฮียนพร้อมแล้วครับท่านผู้ชม บรรยากาศออกหนาวๆครับผมอุณหภูมิลดลงแน่ครับ ช่วงนี้เริ่มหนาวขนาดเด้อครับท่านผู้ชม ดูแลสุขภาพกันไปครับเป็นห่วงเป็นใย ทุกท่านครับผม นี่แหละครับ เมื่อวานก็ตามแนวทางตัวเลขส.สนามบินน้ำ เป็น วิ่งล่างนะครับท่านผู้ชมแล้วก็แอดแสงเดือนบน9สุดครับผม95ตรงๆสำหรับแอดแสงเดือนเมื่อวาน ผมก็ตามให้ทุกท่านแล้ว มื้อนี้ก็มีงวดเก่ากับงวดใหม่เทียบให้ FC เหมือนเดิมครับผม เทียบให้ทุกท่าน ได้เบิ่งอย่างมั่นใจนำกันเลยเนาะครับนี่แหละครับ ส.สนามบินน้ำครับผม วิ่งบน ให้ FC มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้ FC ส่งมาให้ด่วนๆครับผม สุดยอดเลยครับ ผมก็ตามให้ทุกท่าน อย่างต่อเนื่องครับผม นี่แหละครับ มื้ออื่นกะวันที่ 1 แล้วเนาะครับท่านผู้ชม มีเวลาคำนวณเลขนำกันอีกครับ เดี๋ยววันที่ 2 ก็สิเลขออกแล้ว วันที่ 2 เลขออกครับผม เพราะว่าวันที่ 1 คือเริ่มต้นปีใหม่ครับผม ไปออกวันที่ 2 ดีกว่า วันที่ 1 ก็คือให้ FC ทางช่องไปรับโชครับลาภขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซะก่อนเนาะครับ แล้วบัดนี้วันที่ 2 เลขออกจั่งค่อยปังๆนำกันครับผม นี่แหละครับ เอาแนวทางตัวเลขครับ ที่ FC ที่ทยอยเข้ามาเบิ่งแนวทางตัวเลขอู๋นำชัยเนาะครับผม ขอให้มันๆปังๆนำกันต่อไปเรื่อยๆครับ มักกะจัด ขัดกะผ่าน นี่แหละครับผม แนวทางตัวเลขบ่มีหยังมากมายครับผม ขออนุญาตขึ้นหัวม่วนโดนจักหน่อยเด้อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ นั่งเว้าอยู่ข้างเฮือนเหมือนเดิมนี่แหละครับ ผิดพลาดหม่องใดกะเข้ามาติชมติเตือนว่ากันไปได้ครับ ต้นบักฮุ่งนี่ก็แห้ง <laughs> เหลือเกินครับผม นี่แหละครับ บรรยากาศนั่งอยู่เครื่องจักรพ่อใหญ่นี่แหละครับท่านผู้ชม เอา ตัวเลขก็อยู่นี่พอดีครับ นี่ครับ นี่คืองวดเก่าของ ส.สนามบินน้ำครับผม งวดเก่าครับ วิ่งบนครับ เป็นวิ่งบน งวดที่ผ่านมาครับ วิ่ง 5 รอง 4 ครับผม เน้นไปที่ 5 ครับ เลขออก 895 เข้า 5 บนหลักหน่วยตรงๆ นี่แหละครับ ถ้าเข้าหลักร้อย เข้าหลักสิบก็เข้าครับผม สำหรับเป็นบน นี่แหละครับ ถือว่าเดินดีครับผม สำหรับอีกเซียนหนึ่งเลยครับ FC ส่งมาให้ด่วนๆเลยครับผม มักกะจัด ขัดกะผ่าน นี่แหละครับ บ่มีหยังหลายครับผม รอลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ สำหรับแนวทางตัวเลข เอามาเบิ่งงวดใหม่ครับผม เหมือนเดิมครับท่านผู้ชม เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเปลี่ยนตัว <laughs> เปลี่ยนตัวเน้น <laughs> นี่แหละครับ ส.สนามบินน้ำครับ วันที่ 2 มกรา 69 ครับผม วิ่งบนงวดนี้ครับ วิ่ง 4 ครับ เน้นที่ 4 รองที่ 5 งวดก่อนครับผม งวดวันที่ 16 ธันวา เน้นที่ 5 รองที่ 4 งวดใหม่เน้นที่ 4 รองที่ 5 นี่แหละครับ เอาแคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นการบ่พลาดแนวทางตัวเลขดีๆ จากแม่ FC ใจดี แล้วก็ ส.สนามบินน้ำครับ ส่งมาให้ด่วนๆ นี่แหละครับ ฝากติดตามตามต่อให้ได้เด้อครับ มีเข้ามีหลุดนะครับผม แนวทางตัวเลขครับ ที่นี่แหละครับ มักแบบใดก็จัดครับผม หรือว่า FC ทางช่องมีแนวทางตัวเลขมักอยู่ในใจอยู่แล้วก็สามารถเอามาจับคู่ตัวที่ ส.สนามบินน้ำเพิ่นเน้นลงให้ก็ได้ครับ นี่แหละครับ ลองเบิ่งครับผม หรือว่าจะจับคู่เอาเองเลยครับ กอดคอกันมา 4554 ไปจั่งซี้เนาะครับ บ่แน่ครับ แต่ว่าคงสิยากครับผม สิจะมาแบบนี้เนาะ สองตัวมาหนึ่งตัวประมาณนี้ครับ เพียงงวดที่ผ่านมา 5 ตรงๆ ครับผม เอา รอเบิ่ง แคปหน้าจอได้เลยครับผม มีตัวใด FC ทางช่องมักบ่ครับผม สำหรับ ส.สนามบินน้ำในงวดนี้ครับ มันก็เป็นตัวเก่าตัวเดิม FC ทางช่องยังคิดว่าตัวเก่าตัวเดิมมันสิกลับคืนมาบ่ครับ นี่แหละครับ อู๋นำไชยก็ถาม FC ทางช่องเบิ่งนำกัน ว่ามันสิกลับมาบ่ ก็บ่รู้ ลองเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชม <laughs> บ่มีผู้ใดทำนายบอกถูกเนาะครับ นี่แหละครับ เอาแคปหน้าจอได้เลยครับ วิ่งบน 4 เน้นที่ 4 รองที่ 5 ครับผม นี่แหละครับ งวดที่ผ่านมาเข้า 5 ตรงๆ 895 ครับ นี่แหละครับ บ่มีหยังหลายครับ มีแค่นี้ครับ ท้ายคลิปนี้ครับผม อู๋นำไชยก็ต้องขอบคุณแม่ FC ใจดี แล้วก็ ส.สนามบินน้ำครับ ที่นำข้อมูลแนวทางตัวเลข มาแบ่งปันให้ FC ทางช่องทุกท่านครับ อวยพรให้ทุกท่านให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงเด้อครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ